สวัสดีครับท่านผู้ชม ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมนะครับเข้าสู่รายการหลอนสมองครับ และสำหรับรายการหลอนสมองในวันนี้เนี่ยผมมีเรื่องเล่าเรื่องหนึ่งที่เกี่ยวกับผีในสระน้ำที่โรงแรมแห่งหนึ่งแล้วกันนะครับ ในจังหวัดเพชรบุรี เรื่องนี้นะฮะผมไม่ได้เป็นคนไปเจอด้วยตัวเองนะครับ แต่ว่าเพื่อนของผมเนี่ยเป็นคนไปเจอเมื่อวันที่ สิบแปด กันยายนที่ผ่านมานี้เองครับ ซึ่งวันที่ สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ เพื่อนของผมเนี่ยเขาได้ไปเที่ยวที่จังหวัดเพชรบุรีนะครับ แล้วก็เขาก็ได้ไปเจอเรื่องราวเรื่องนี้มา แต่ย้อนความกลับไปก่อนนะครับว่าเพื่อนของผมเองเนี่ยเขาไม่ค่อยเชื่อเรื่องราวอะไรพวกนี้สักเท่าไหร่ครับ แล้วก็เขาได้เห็นผมทำช่องเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้เนี่ยเขาก็จะคอยมาพิมพ์มาแบบทักผมว่ามึงเชื่อเรื่องแบบนี้ด้วยเหรอแบบงี่เง่าอ่ะมันไร้สาระแบบเรื่องแบบนี้มันมันไม่มีจริงอยู่แล้ว คนเรามันตายไปมันก็ดับสูญไป แล้วก็อาจจะไปกลับชาติมาเกิดเป็นมนุษย์อีกครั้ง หรือว่าไปเป็นสัตว์เป็นอะไรก็ว่าไป แต่ไอ้พวกผีวิญญาณเนี่ยมันไร้สาระครับ จนในที่สุดคืนของวันที่สิบแปดนั้น เขาได้เจอกับตัวของเขาเอง ไอ้ด้วยความไม่เชื่อนี่แหละ จึงทำให้เขาล่วงรู้ว่าวิญญาณบางทีมันก็มีอยู่จริง และเรื่องราวเรื่องนี้มันจะเป็นยังไงครับ ก็ไปรับชมรับฟังพร้อมๆกันเลยดีกว่าครับ เรื่องนี้นะครับเพื่อนของผมเนี่ยเขาได้พักอาศัยอยู่ที่กรุงเทพมหานคร เขาเองเนี่ยพื้นฐานเลยนะครับ เขาไม่ได้เป็นคนที่เชื่อมีความเชื่อเรื่องเกี่ยวกับพวกผีวิญญาณอะไรอย่างนี้อยู่แล้วครับ แต่ว่าเขาเห็นว่าผมทำช่องแบบนี้ เขาก็เลยเอามาเล่าให้ผมฟังกัน ซึ่งวันที่ สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ สามวันสองคืนนะครับ ที่เขาได้เดินทางจากกรุงเทพไปที่เพชรบุรี เข้าไปพักผ่อนที่ทะเลในหาดแห่งหนึ่งแล้วกันนะครับ ซึ่งเขาได้เช่าโรงแรมไว้ โรงแรมนี้นะครับ มันเป็นโรงแรมที่ค่อนข้างที่จะติดกับชายหาดมากๆ มันเดินไปประมาณ หนึ่งร้อยถึงสองร้อย เมตรเนี่ย มันก็สามารถที่จะลงทะเลได้เลย คือพูดง่ายๆว่ามันค่อนข้างที่จะเป็นส่วนตัวมากๆ คนที่เดินทะเลแถวๆนั้น คนที่อยู่บนชายหาดหรือว่าทำกิจกรรมอยู่ในนั้นน่ะ มันจะต้องเป็นคนของในโรงแรมซะส่วนมากครับ คนที่เป็นนักท่องเที่ยวที่จะเดินทางมาจากที่อื่น แล้วก็เดินผ่านหาดตรงนี้เนี่ย มันมีน้อยมากหรือว่าแทบไม่มีเลยด้วยซ้ำ ดังนั้นโรงแรมนี้ก็ค่อนข้างที่จะเงียบสงบเอามากๆครับ แล้วก็วันนั้นนะครับ เพื่อนเนี่ยได้เดินทางไปวันที่ สิบแปด ไปถึงที่โรงแรมนั้นวันที่ สิบแปด ตอนประมาณบ่ายๆหน่อยประมาณบ่ายสองบ่ายสาม ไปเสร็จปุ๊บก็ไปเช็คอิน เช็คอินเสร็จปุ๊บก็ไปนั่งปิ้งย่างกินอะไรกันเนี่ยครับกับครอบครัว ก็รู้สึกว่าตอนนั้นเพื่อนเขาเล่าให้ฟังนะครับว่าเขาได้เดินทางไปกับภรรยาเพียงแค่สองคนเท่านั้น แล้วก็ไปเช่าโรงแรมที่เป็นซีวิวนะครับ คือมองเห็นทะเล แล้วก็ด้านข้างเนี่ยมันจะเป็นสระว่ายน้ำที่เขาสามารถเปิดประตูออกมาแล้วก็กระโดดลงสระได้เลย อะไรประมาณนั้นครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเพื่อนของผมบอกว่ามันมี พายุเข้านะครับจึงทำให้เขาเนี่ยต้องอยู่ในห้องแทบจะตลอดเวลาแทบจะไม่ได้ออกไปกินอาหารกินอะไรข้างนอกเลยหรือว่าออกไปนั่งชมวิวอะไรข้างนอกเลยเพราะเขาลืมดูนะครับว่ากรมอุตุเขาเตือนมาว่าวันวันที่ในระหว่างวันที่เนี้ยมันจะมีพายุเข้าดังนั้นวันที่สิบแปดเขาเลยใช้เวลาในการที่จะกินอาหารเนี่ยเพียงแค่แป๊บเดียวเท่านั้น พอถึงช่วงเย็นกลับมาเขาก็เข้ามายังห้องพัก ผมจะอธิบายก่อนนะครับว่าห้องพักที่เขาได้พักนั้นเป็นรูปร่างยังไงเอาละฮะ ถ้าสมมุติผมอยากให้ท่านผู้ชมลองนึกถึงนะครับว่าด้านหลังของท่านผู้ชมเนี่ยเป็นทะเลแล้วเขาก็เข้ามาด้านหน้า ด้านหน้าของเขาเนี่ยจะเป็นห้องพักพอเปิดประตูห้องพักไปปุ๊บปึ้ง ด้านหน้าอีกทีนึงในห้องนะครับก็จะเป็นเตียงขนาดหกฟุตขนาดใหญ่เลยแล้วก็ตรงไปก็จะเป็นห้องน้ำก่อนที่จะถึงห้องน้ำเนี่ยขวามือก็จะเป็นประประตูเปิดไปสำหรับที่จะลงสระว่ายน้ำได้ซึ่งสระว่ายน้ำนั้นจะเป็นสระว่ายน้ำส่วนกลางนะครับที่รอบๆสระว่ายน้ำก็จะเป็นอ่าเป็นห้องพักของคนหลายๆคนที่พักอยู่ในบริเวณนั้นซึ่งวันนั้นเนี่ยมีคนเข้าไปพักน้อยมากเพราะว่าเขาคงจะรู้แล้วครับว่าพายุมันจะเข้าดังนั้นมันจึงมีเพียงแค่ห้องเขาห้องของเพื่อนของผมนะครับกับห้องที่อยู่ตรงข้ามเพียงแค่สองห้องเท่านั้นและห้องที่อยู่ตรงข้ามนะครับก็มาที่สังเกตได้นะครับก็คือมีผู้ชายหนึ่งคนมีเด็กหนึ่งคนแล้วก็มีผู้หญิงสองคนนั่นก็คือน่าจะเป็นแม่กับเมียของผู้ชายคนนั้นครับพอในคืนวันนั้นเนี่ยเขาบอกว่าหลังจากที่มีการสังสรรค์อะไรเสร็จพูดคุยกับแฟนอะไรเงี้ยพอหลังจากนั้นไปประมาณสักสี่ทุ่มถึงห้าทุ่มทุกคนก็เริ่มที่จะหลับกันได้แล้ว แฟนก็นอนหลับไปก่อนส่วนผู้ชายก็ยังคงดูทีวีอยู่เพื่อนของผมนะครับเขาเขาก็ยังคงดูทีวีอยู่แบบนั้น แล้วพอหลังจากนั้นไปปุ๊บเนี่ยเพื่อนของผมเนี่ยเขาก็หลับอยู่ตรงที่หน้าทีวีนั่นแหละเพราะว่ากำลังกินเหล้าอยู่อะไรอยู่ก็หลับไปตรงนั้นเพราะเขาบอกว่าเขาได้มีอาการปวดท้องปวดท้องหนักอยากจะมาเข้าห้องน้ำตอนประมาณตีหนึ่งเกือบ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 ตีสองเขาก็ลุกขึ้นมาแล้วก็ไปเข้าห้องน้ำตามปกตินั่นแหละครับพอถ่ายเสร็จอะไรเสร็จปุ๊บเขาก็เดินออกมา แล้วเขาก็เล่าให้ฟังว่า ในระหว่างที่เขากำลังเดินออกมานั้นนะครับไอ้สระว่ายน้ำที่บอกว่าพอเดินออกมาจากห้องน้ำเลี้ยวซ้ายเนี่ยเปิดประตูออกไปมันก็จะเป็นสระว่ายน้ำแล้วและไอ้ตรงประตูนะครับมันก็จะเป็นผ้าม่านเล็กๆกั้นอยู่แล้วก็ข้างประตูเนี่ยมันก็จะเป็นกระจกทั้งหมดเลยทั้งแผงเลยนะครับแล้วก็จะเป็นม่านม่านม่านกั้นอยู่ทั้งหมดพอได้ยินว่าประมาณตีหนึ่งถึงตีสองเนี่ยเพื่อนของผมบอกว่าได้ยินน้ำที่ขอบสระมันมันประมาณว่าเหมือนมีคนเล่นน้ำอยู่มันก็จะ แบบเสียงครึมครึมครึมอย่างเงี้ยมันเหมือนมีคนกำลังว่ายน้ำอยู่อะไรแบบนั้นเพื่อนของผมก็ด้วยความที่แบบเฮ้ย แหมเมียก็หลับแล้ว ถ้าเกิดว่าเป็นสาวสวยที่อยู่ตรงห้องข้างๆเนี่ย ก็น่าจะโอเคด้วยเหมือนกันนะ เพราะว่าผู้หญิงคนนั้นก็ค่อนข้างที่จะขาวแล้วก็หุ่นดีด้วยเหมือนกัน ดังนั้นก็คิดว่าน่าจะแอบมองสักหน่อยหนึ่ง เขาก็เลยด้วยความที่แบบทะลึ่งอะครับ เขาก็เลยเปิดผ้าม่านตรงหน้าต่างแง้มดู ซึ่งไอ้ผ้าม่านตรงหน้าต่างนั้นน่ะ มันก็จะมีทีวีตั้งอยู่ เขาก็เลยเปิดแง้มดู และด้วยความที่มันทีวีมันยังคงเปิดอยู่อะครับ เขาก็เลยไปปิดทีวีก่อน เพื่อไม่ให้คนข้างนอกสามารถที่จะมองเข้ามาข้างในได้ ว่ามีคนกำลังแอบมองอยู่ เขาก็เปิดแง้มไป แง้มไป ปรากฏว่าเขาเห็นเป็นผู้หญิงคนหนึ่งครับ ที่บอกรูปร่างได้ไม่ชัดเจนมาก แต่รู้ๆว่าเป็นผู้หญิงผมยาว แต่มันเป็นเหมือนเพียงแค่แบบเป็นเงาดำๆลางๆ ที่มองไม่ชัดว่ารูปร่างของผู้หญิงที่กำลังว่ายน้ำเล่นน้ำอยู่นั้นน่ะ มันคือใครกันแน่ แต่เขารู้สึกว่าเขาเห็นผู้หญิงคนเนี้ย เขาก็พยายามมองจ้องจ้องจ้อง จนในที่สุดนะครับ คนที่กำลังว่ายน้ำอยู่อ่ะ จู่ๆก็หันมามองเพื่อนของผม เพื่อนผมก็ตกใจก็เลยรีบปิดผ้าม่าน เพราะกลัวว่าเดี๋ยวจะหาว่าเอ้ยแอบมองเขาทะลึ่งลามกอะไรเงี้ย เดี๋ยวจะไปฟ้องสามีของเขาแล้วก็จะเกิดเรื่องครับ แต่พอนั่นเสร็จปุ๊บก็เสียงของน้ำจู่ๆมันก็หายไปเลย หายแบบอยู่ดีคือมันก็หายเงียบไปอ่ะ เพื่อนผมก็เลยเปิดขึ้นมาอีก ปรากฏว่าน้ำในสระนั้นนะครับ นิ่งสนิทเลย ไม่เหมือนว่ามีคนมาว่ายน้ำ ไม่เหมือนว่ามีอะไรอีกเลยอ่ะ ซึ่งเพื่อนของผมเนี่ยเขาบอกว่ามันเป็นเรื่องที่น่าแปลกมาก เพราะว่าเมื่อสักครู่เนี่ยมันยังเห็นผู้หญิงคนนี้ว่ายน้ำอยู่เลย และน้ำมันก็กระเพื่อมกระเพื่อมอยู่ แล้วปิดปุ๊บแล้วก็เปิดใหม่เนี่ย มันซึ่งใช้เวลาเพียงแค่ไม่กี่วินาทีเท่านั้นน่ะ น้ำจะนิ่งสนิทแบบนั้นน่ะ มันเป็นไปไม่ได้ครับ มันบอกว่ามันเป็นไปไม่ได้เลย พอเขาเปิดอีกแล้วว่าผู้หญิงคนนั้นหายไปแล้วไม่มีแล้วเนี่ย เพื่อนผมก็นอนต่อ พอวันต่อมาครับ เขาก็ไปทำกิจกรรมคือเช้าขึ้นมาแหละ เขาก็ไปทำกิจกรรมอะไรต่างๆมากมาย แล้วก็ไปกินข้าวเสร็จปุ๊บข้าวเที่ยงก็ออกไปกินร้านอาหารข้างนอกใช่ไหมครับ พอกลับมาที่โรงแรมอีกตอนประมาณบ่ายๆ เขาก็ซื้ออาหารทะเลกลับมากินกับแฟนในห้องอีก และทีนี้เพื่อนผมก็กินไปกินไปก็เหมือนเดิมครับ ก็คือพอถึงเวลาประมาณสี่ทุ่มห้าทุ่มก็กินเหล้ากันเมาแอก็หลับไป แล้วก็ตื่นมาอีกเวลาเดิม แต่ตื่นมาคราวนี้ไม่ได้ตื่นมาเพราะว่าปวดท้องหรืออะไรนะครับ มันได้ยินเสียงอีกแล้ว มันได้ยินเสียงเหมือนมีคนมาเล่นน้ำกันนะครับ แล้วก็เสียงเหมือนหัวเราะเบาๆอ่ะ แต่ว่าเป็นเสียงของผู้หญิงนะครับ หัวเราะเบาๆอยู่คนเดียว เสียงเฮียเฮียอะไรหัวเราะกันเบาๆอยู่คนเดียวครับ แล้วก็เสียงน้ำกระทบกับขอบสระครับ ซึม ซึมซึมอยู่แบบนี้มันเหมือนกับผู้หญิงคนนี้กำลังโดดน้ำหรือว่าเล่นน้ำหรือว่าคุยอะไรกันใครอยู่ทีนี้ เพื่อนของผมเนี่ยเขาก็เลยเปิดม่านแง้มออกไปดูอีกเหมือนเคยก็เห็นผู้หญิงครับคนเดียวกันนี่แหละ กำลังว่ายน้ำอยู่และจู่ๆครับเห็นผู้หญิงคนนี้เขาก็ขึ้นมาจากขอบสระ สังเกตได้ว่ามองยังไงก็มองไม่ชัดนะครับว่าผู้หญิงคนนี้ใส่ชุดยังไงรูปร่างยังไงอะไรยังไง แต่เพื่อนบอกว่ายังไงก็ผู้หญิง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ไม่มีใครไม่มีผู้ชายไม่มีอะไรที่ทำให้ผู้หญิงคนนี้จะต้องพูดคุยด้วยไม่มีเลยนะครับเพราะว่าตรงสระเนี่ยมันจะมีแสงสว่างที่ค่อนข้างที่จะเป็นไฟสปอตไลท์ที่ส่องลงมาข้างๆขอบสระเนี่ยแต่ว่ามันมีแค่ดวงเดียวดังนั้นเวลาที่ผู้หญิงขึ้นเขาจะขึ้นอีกฝั่งหนึ่งที่มันที่มันไม่มีที่มันไม่ไม่โดนแสงไฟอะครับ เขาขึ้นอีกฝั่งหนึ่งฉะนั้นเขาก็จะเห็นเพียงแค่ลางๆและจู่ๆผู้หญิงคนนี้พอขึ้นไปแล้วก็เหมือนกับกระโดดลงน้ำมาอีกรอบหนึ่ง แต่รอบสุดท้ายครับ เขากระโดดลงน้ำมาปุ๊บและเหมือนกับว่าเขาเกิดอาการที่แบบเป็นตะคริวหรืออะไรสักอย่างหนึ่งเหมือนกำลังจะจมน้ำกับว่ายตะเกียกตะกายปุ้ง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 เหมือนแบบตัวเองอ่ะคือหัวลงไปในน้ำแล้วแล้วก็แบบเหมือนตะเกียกตะกายเหมือนตัวเองกำลังจะเป็นตะคริวแล้วก็บอกว่าเหมือนหายใจไม่ออกออกออกอย่างเงี้ยครับพอนั้นเสร็จเพื่อนผมเนี่ยก็รีบเปิดประตูแล้วก็เดินออกไป กะว่าถ้าเกิดว่าผู้หญิงคนนี้เป็นอะไรไปมันมันก็จะแย่ถูกไหมครับเขาก็เปิดออกไปกะว่าจะไปช่วยในระหว่างที่เปิดออกไปปุ๊บ น้ำในสระนิ่งเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น ฝนตอนนั้นมันก็ยังคงตกอยู่นะครับแต่ว่ามันตกเป็นเม็ดเล็กๆปล่อยๆแล้ว เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับมันนิ่งสนิท เพื่อนผมก็เลยรู้สึกว่า มันไม่ใช่ มันไม่ใช่ผู้หญิงธรรมดาธรรมดาแล้วอะมันจะต้องเป็นใครอะไรสักอย่างหนึ่งที่มันเองก็ไม่ไม่เชื่อเรื่องเกี่ยวกับผีอะมันก็เลยบอกไม่ได้ว่าอันนี้คือผีเหรอวะมันมันก็เลยรู้สึกว่ามันมันค่อนข้างช็อกเพราะว่ามันไม่เคยเจอเหตุการณ์อะไรแบบนี้มาก่อนตั้งแต่เกิดมา มันก็เลยช็อกครับช็อกพอช็อกเสร็จปุ๊บมันก็เข้ามาในห้องแล้วมันก็ปลุกแฟนของมันให้มารับรู้เรื่องราวเกี่ยวกับเรื่องนี้ด้วยเหมือนกันมันก็เล่าเล่าเล่าให้ฟัง จนแฟนมันกับมัน นอนไม่ได้ทั้งคืนครับพอถึงตอนเช้าเนี่ยมันก็เลยไปหาที่ reception บอกให้ reception ช่วยเปิดกล้องวงจรปิดให้หน่อยเมื่อคืนเนี่ยมันเห็นผู้หญิงคนหนึ่งกำลังจะจมน้ำและจู่ๆก็หายไป ที่สระบริเวณสระน้ำพนักงานเขาก็เปิดกล้องวงจรปิดอะไรอย่างนี้ดูเช็คดูครับก็ไม่มีอะไรกล้องวงจรปิดจับได้เพียงแค่ว่าเขาเนี่ยวิ่งออกมาข้างนอกเพื่อดูอะไรบางอย่างเห็นอะไรบางอย่างอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าสระว่ายน้ำนั้นมันไม่มีอะไรแล้วอะมันไม่มีอะไรเลยและก่อนหน้านั้นที่มีผู้หญิงว่ายน้ำนู่นนี่นั่นมันก็ไม่เกิดเรื่องอะไรขึ้นอีกคือสระนั้นคือมันเป็นแบบนั้นมาตลอดไม่มีใครเล่นน้ำไม่มีแขกคนไหนที่จะมาพักแล้วก็มาเล่นน้ำเพราะว่าฝนมันตกแทบจะตลอดเวลาอยู่แล้ว เพื่อนก็เลยมีความเชื่อเรื่องเกี่ยวกับผีวิญญาณเพิ่มมากขึ้นครับ เรื่องแบบนี้นะครับ มันเป็นเรื่องที่คนไม่เคยเจอมันก็พูดไม่ได้อะครับว่า เฮ้ยผีมันมีจริงเหรอ วิญญาณมันมีจริงด้วยเหรอวะ แต่สำหรับคนที่เคยเจอมันก็พูดได้เต็มปากนะครับว่า เฮ้ยเรื่องพวกนี้มันมีจริงนะเว้ย ไม่เชื่อก็อย่าลบหลู่ไป แต่บางคนก็บอกว่า ก็กูไม่เคยเห็นนะ กูเกิดมากูยังไม่เคยเห็น แล้วจนที่กูจะตายอยู่แล้วเนี่ย กูยังไม่เคยเห็นผีแม้แต่ตัวเดียว อันนั้นก็เป็นส่วนของคนที่ไม่เคยเห็น ดังนั้นก็อย่าไปว่าเลยนะครับว่าใครที่ไม่เคยเห็นหรือว่าไม่เคยรู้รับรู้เรื่องเกี่ยวกับพวกผีวิญญาณอะไรแบบนี้เนี่ย ก็อย่าคิดนะครับว่ามันไม่มีอยู่จริง ดังนั้นผมอยากให้ท่านผู้ชมช่วยใช้วิจารณญาณในการที่จะรับชมรับฟังเรื่องราวเกี่ยวกับเรื่องที่ผมเล่าไปให้ฟังด้วยนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมเนี่ยสงสัยอะไรเรื่องเกี่ยวกับเรื่องนี้เนี่ย ผมจะตอบคำถามให้นะครับ ก็เพียงแค่คอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างเลยครับว่า เอ้ย ทำไมมันถึงได้เกิดเรื่องแบบนี้ เอ้ย ทำไมไม่ทำแบบนี้อะไรยังไง เดี๋ยวผมจะมาตอบคอมเมนต์ให้ครับ เพราะว่าผมฟังจากที่เพื่อนเล่าเนี่ย ผมว่า เฮ้ย มันคือเรื่องจริงอ่ะ มันน่ากลัวจริงๆอ่ะ แล้วเพื่อนของผมเนี่ยเขาไม่มีความเชื่อเรื่องเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้ด้วย แล้วเขาเจออ่ะ ฉะนั้นผมก็เลยไม่มีเหตุผลใดนะครับ ที่จะปฏิเสธว่าเพื่อนผมโกหก หรือว่าแต่งเรื่องพวกนี้มาเล่าให้ผมฟัง เอาละครับ เรื่องนี้มันก็จบลงไปแล้วนะครับ ถ้าหากว่าท่านผู้ชมชอบยังไงเนี่ย ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับผมด้วยนะครับ แล้วก็แบ่งปันเรื่องราวเรื่องนี้ให้กับเพื่อนคนอื่นๆได้รับฟังกันอีกครับ เพราะว่าเรื่องนี้ผมยืนยันเลยว่า มันเป็นเรื่องจริง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะผมได้ฟังได้ยินมากับหูจากคนที่ไม่เชื่อเรื่องผี หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ด้วยครับ เอาละฮะ และคืนนี้ก็ขอให้ทุกท่านนอนหลับฝันดีกับผีที่อยู่บนเตียงนะครับ เราเจอกันใหม่คลิปหน้า แล้วเจอกันครับ บ๊ายบาย